Google Drawing นะคะ จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้งานผ่าน Google Drive เราสามารถพิมพ์ข้อความวาดภาพแล้วก็แก้ไขงานได้ โดยจะมีการจัดเก็บไฟล์เนี่ยแบบออนไลน์
ซึ่งก่อนจะเข้าใช้งาน Google Drawing นะคะ เราจะต้องทำการเข้า Google Drive กันก่อน ให้นักเรียน
ดับเบิลคลิกเข้าเว็บเบราว์เซอร์ ตัวอย่างก็จะเป็น Google Chrome นะคะ ตรงช่อง ยู อาร์ แอล นะคะ ให้พิมพ์ว่า account dot google dot com slash sign in กด Enter กรอก username หรือชื่อผู้ใช้ คลิก Next หรือถัดไป จากนั้นให้กรอก password หรือรหัสผ่าน คลิก Next หรือถัดไป หรือถ้ามีการ sign in ด้วยอีเมลอื่น และ Google มีการจำบัญชีอื่นเอาไว้ ก็ให้เราคลิกเลือก Use another account หรือใช้บัญชีอื่น ก็สามารถกรอก username หรือชื่อผู้ใช้ และ password หรือรหัสผ่านได้เลยค่ะ เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้แล้วนะคะ มุมขวามือบนให้คลิกเลือก Google Apps คลิกเลือกไปที่ Drive ให้คลิกเลือกไปที่ New หรือใหม่ เลือก More หรือเพิ่มเติม คลิกเลือก Google Drawing หรือว่า Google วาดเขียนได้เลยค่ะ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีพื้นหลัง ให้คลิกขวาที่หน้ากระดาษ เลือก Background หรือฉากหลัง จะมีให้เลือกเป็น Solid หรือสีแบบทึบ สามารถคลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ หรือคลิก Custom หรือกำหนดเอง เราสามารถนำโค้ดสีจากเว็บไซต์ต่างๆ มาวางได้ ตัวอย่าง ครูฟางจะเลือกเป็นเว็บไซต์ Color Hunt จะมีโทนสีต่างๆให้เลือก สมมุติว่าครูฟางเลือกโทนสีแบบนี้นะคะ นำเมาส์ไปชี้ตรงสีที่ต้องการ ให้ขึ้นโค้ดสีนะคะ จากนั้นก็คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง กลับมาที่ Google Drawing นะคะ ให้กดปุ่ม คอนโทรล วี เพื่อวางโค้ดสีได้เลยค่ะ จากนั้นก็คลิกโอเคหรือตกลง Gradient หรือการไล่สี สามารถคลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ หรือคลิก Custom หรือกำหนดเอง คลิก Add หรือเพิ่มสี คลิก Remove หรือลบสี ตัวอย่างนะคะ ครูฟางจะเลือกไล่เป็นสามสีนะคะ คลิกที่จุดแรก เลือกสีที่ต้องการ หรือคลิก Custom เพื่อกำหนด หรือวางโค้ดสีเอง จากนั้นก็คลิกที่จุดที่สอง จุดที่สาม ก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ สามารถเลือกสีหรือนำโค้ดสีมาวางได้ตามต้องการเลย ในส่วนของ Type หรือประเภท ถ้าเลือกเป็น Linear หรือเชิงเส้น ก็จะมีให้กำหนด Angle หรือมุม สามารถคลิกเลือกได้ตามความต้องการเลยนะคะ โดยดูการเปลี่ยนแปลงได้จากตรงนี้นะคะ หรือถ้าเลือกเป็น Radius หรือรัศมี ก็จะมีให้เลือก Center หรือกึ่งกลาง Top Left หรือบนซ้าย Top Right หรือบนขวา Bottom Left หรือล่างซ้าย Bottom Right หรือล่างขวา ก็สามารถคลิกเลือกได้ตามความต้องการเลย จากนั้นก็คลิกโอเคหรือตกลง ซึ่งโค้ดสีนะคะสามารถนำมาใช้กับการเปลี่ยนสีข้อความได้ โดยการไฮไลท์หรือลากคลุมข้อความก่อน เลือก Text Color หรือสีข้อความ คลิก Custom หรือกำหนดเอง เลือกโค้ดสีที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็นำโค้ดสีไปวางได้เลยค่ะ คลิกโอเคหรือตกลง แต่ถ้าเป็นการเติมสีกล่องข้อความ ให้คลิกเลือก Fill Color หรือเติมสี คลิก Custom หรือกำหนดเอง เลือกโค้ดสีที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็นำโค้ดสีไปวางได้เลยค่ะ คลิกโอเคหรือตกลง ถ้านักเรียนออกแบบผลงานระลึกถึงพระคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตั้งชื่อไฟล์งานว่า มัมขีดห้องตนเองขีดเลขที่ ในส่วนของ Google Drawing ให้เปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้นะคะ สำหรับใครที่ออกแบบผลงานผ่าน Google Drawing ให้คลิกที่ My Drive หรือ Drive ของฉัน คลิกขวาที่ไฟล์งาน มัมขีดห้องตนเองขีดเลขที่ จากนั้นให้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ขึ้นมาก่อนนะคะ วิธีการส่งงานนะคะ ให้นักเรียนทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ครูฟางจะวางลิงก์สำหรับส่งงานนะคะ แยกเป็นห้องให้ ซึ่งครูฟางจะวางลิงก์ในบทเรียนออนไลน์ ถ้านักเรียนเข้าบทเรียนออนไลน์แล้ว ให้คลิกลิงก์ที่ครูฟางวางไว้ให้นะคะ เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้ นักเรียนสามารถลากไฟล์งานมาใส่ได้เลยนะคะ
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ